นี่ไฟอันนั้นออกมา
หือ
มีไฟขุดออกมา
บ่หู
แม่
แม่ว่านาเขาได้นะ
ไอ้ตรงไหนเพ้ออะไรกวับบุ อืม โอ้ย
แล้วก็ไอ้ไม่เดี๋ยวนี้
โยนถึงได้แค่นี้
ใช่ จ่อยโยนทิ้งอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วง สวัสดีค่ะคุณมันจะขอให้หาเจอนะค่ะขอบคุณค่ะภาวนาให้หาเจอค่ะอันนี้แผ่นใหญ่มาก ด้วยนิสัยของลูกชายแม่นางอ่ะเขาจะเป็นคนชอบโยนทิ้งอะค่ะคือเขาเรียกอะไร ถ้าเห็นอะไรก็จะชอบโยนโยนทิ้งมั่งแล้วก็ชอบเขาเลยกำแล้วก็หว่านใส่ตัวเขา อืมเขาจะชอบโยนขึ้นหัวอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านทุกคนค่ะคุณแม่ธนัญญาสวัสดีค่ะอลาจ่อยงาแตกว่าหาเจอเดินแม่นางของดีใช่ค่ะแผ่นเบ้อเร่อเลยค่ะ
เจ๊ เจ๊เจ๊จอนเจ๊ออน นะ เจ๊ออนกูได้ ไม่โกสักอย่าง
เออ แม่แม่ดูอะแผ่นเบ้อเร่อเลยนะน่ะไม่ใช่ธรรมดานะนะ คนแบบเขาชอบหว่านขึ้นหัวบางทีก็โยน แบบเป็นทรายสีไม่รู้ว่าเขาจะโยนทิ้งไหนอ่ะ อืมพ่อเบิร์ดก็หาอยู่ฝั่งนู้น
ทางนี้ก็แม่นแท้เพราะว่าสนามบ่มีอันนั้น
ไม่ไม่ไม่
อย่างทางนี้กับทาง
ฝั่งเนี้ยแหละเนี่ยนะฝั่งแถวแถวเนี้ยแหละ
เออไอ้ขอบลางถ้วย เอาไว้ไหน
หนูเอาไว้ไหนหนูรู้ไหม หืม มีบอทั้งหัว <laughs> ทั้งหัวมีบอ <laughs> เสียงไว้ทั้งหัวบอ ตกลงอาลาจ่อยช้างงาหรือสีดอคะแม่นาง คุณหมอ คุณหมอบอกว่าเป็นงาค่ะ
เรียกมัน
คุณหมอบอกว่าเป็นงาแล้วก็ตาลุนอ่า ตาลุนพ่อของบัวงามก็บอกว่าช้างงาค่ะ แล้วก็พ่อหมอช้างนะคะ ก็บอกว่าเป็นหมองา คุณตาบุญมาค่ะ คุณตาบุญมาพ่อหมอช้างของเราก็บอกว่าเป็นช้างงานะคะ แล้วก็ <coughs> ครูบาหารนะคะ เจ้าวาดวัดป่าก็บอกว่าเป็นช้างงาค่ะ คือมีหลายอะไรหลายท่านหลายเสียงค่ะ การันตีแล้วก็ confirm ว่าลูกชายเราเป็นช้างงานะคะ อืมไงคะอีพอ อืม ท่าน confirm ว่าลูกเราเป็นช้างงานะคะ
ลาเลยเลย
ก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อน อ่า ก่อนหน้านั้นฟันหลุด ฟันซี่ข้างบนสองซี่หลุดก็หาไม่เจอค่ะ ฟันน้ำนมสองซี่หลุดหาไม่เจอ
แล้วมันห่วงของคักเลย
ฟันน้ำนมสองซี่หลุดหาไม่เจอ แล้วก็รอบนี้มาเป็นงากระเด็นค่ะ รอบนี้มางากระเด็น อืม ลูกชายเรานี่แบบ ไม่รู้ว่าโยนทิ้งหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้ว่าโยนทิ้งหรือว่า <coughs> เขาเรียกฝังดินอะ ถ้างาป้าดีใจด้วยนะ ลุ้นมานานแล้ว กราบขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังแบบหากันแบบ คือมันพื้นมันก็ไม่ได้กว้างมาก แล้วก็มันไม่ได้อะไร มันไม่ได้รกอะค่ะ มันก็คือโล่งๆ แต่ก็หาไม่เจอ เราก็เลยมีคิดอยู่สองอย่างว่า น้องโยนทิ้งไหม หรือว่าฝังดิน ตอนนี้จะเอาอะไรทิ้งก็ไม่กล้าเอาทิ้งนะคะ กลัวแบบว่ามันปนไปด้วยอะ กลัวปนไปกับขี้ กลัวปนไปกับดินกับขยะ แผ่นใหญ่นะคะ หายช่วงไหน หายช่วงพ่อกับแม่ไม่อยู่ <laughs> พ่อกับแม่ไม่อยู่หาย โอ้ใดๆนะคะ อุ้ยจริงอะ เฮ้ยพ่อวัดหาเจอแล้ว